มาออกแล้ว ขณะนี้จันกระพริบเป็นตัวนำขณะนี้ แคนดี้เป็นตัวนำ จันกระพริบเป็นตัวที่สอง สายนาทีที่สาม ที่ป้ายแปด แคนดี้เป็นตัวนำอยู่จันกระพริบเป็นตัวที่สอง คุณบุญสร้างที่สาม ถัดไปเป็นรณฤทธิ์ ที่โค้งป้ายเจ็ดแคนดี้ยังเป็นตัวนำอยู่ จันกระพริบเป็นตัวที่สอง คุณบุญสร้างที่สามรณฤทธิ์ที่สี่ตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง แคนดี้เป็นตัวนำ คุณบุญสร้างเป็นตัวที่สอง สานีที่สามจันกระพริบที่สี่รณฤทธิ์ที่ห้า ขณะนี้แคนดี้เป็นตัวนำ ติดตามด้วย คุณบุญสร้างอานิรณฤทธิ์